ปุ้งปุ้งกูว่าไมเคิล
ลมปุ๊บแบบ ไม่อุ๊ยไม่ใช่หรอกพี่ ไม่ใช่ไมเคิลหรอก
โอ้โหอุตส่าห์เปลี่ยนตัวมาเลยนะเล่นน้องนางงามเล่นเนียทีมันก็จะดันอ่าสวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะ
วิตัวอกตกใจ ไม่นึกว่า
ตัว
แดงๆนึกว่าอันนี้นก killer ตกใจ
ตัวอะไรเหรอคะ
ไม่ไม่รู้ครับ มี rune ไหม
ไม่ได้ใส่ตาดำมาเหรอ
ไม่มี rune โอเคไม่ใส่ไม่ใส่
ล้อขอบครับล้อขอบ
เอาแล้วตัวอะไรครับจังหวะนี้
กลัวน่ะพี่ตัวอะไรอ่ะ
ตุ้ม
พี่ปาหนูตกใจพี่ปา
ปั่นได้สามคนปั่นได้สามคนลงมาปั่นได้สามคนลงมา
อุ้ยทำไม ทำไมเขาปั่นเร็วจังอ่ะทำไมเขาปั่นเร็วกันจังอ่ะ
ดูจอเขาอยู่ดูจอเขาอยู่ปั่นได้สามคนเออลงมาลงมา
ปั่นยาวๆ เอ้ยที่มือ
สักพักสักพักจ้าเอ๋หน้าขาวเรียบร้อย
สักพักยืนมองอยู่ตรงหลัง
เอา
ใครทำอ่ะ
เพื่อนทำไมเพื่อนทำทำไมเพื่อนทำอย่างเงี้ยไม่ทำงี้วะไปละ
อ้าวใครแอบตู้อ่ะ พี่
<laughs> เห็นยังว่าอะไรมา
นี่น้องมาจ้ามาจ้าแล้วทำไมเป็นหนูทำไมไม่โดนในคนที่มัน ทำไมอ่ะทำไม
<laughs> เออพี่โดนแล้วเออ
ตบน้ำหน้า
เห็นกูด้วยเหรอ
นี่
ไม่แสดงว่าเป็นไอ้นี่เว้ยเป็นไอ
เพื่อนหิวหน่อยสิ
ออซีอิงออซีอิงมันชื่อไทยว่าอะไรออซีอิงแอดออนอ่ะ
มองเห็นไม่รู้
เออคือแบบว่า เห็นออร่าเซอร์ไวเวอร์
ใช่ออซีอิงเห็นสิบหกเมตรพี่ก็ใช้พี่รู้ดี
แล้วก็กระดิ่ง
ภาษาไทยมันเรียกอะไรวะไม่รู้อ่ะ
แล้วก็ลูก ลูกตุ้มหงอนไก่ป่ะพี่เจ็บไม่มี
เขาเห็นหนู
ใช่ปะโอเคโอเค
เขาเห็นหนูเขาเจอหนูเขารับรู้
ใช่ ใช่ ไม่มีแทงหลังนะครับแต่ยกได้นะมันเฝ้าหรือเปล่าไม่รู้นะ
อย่ามาหา
มองไม่เห็นเลย
ไหนเขาอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยมันกลับมามันกลับมาหกแชมป์ว่ะมันแชมป์ว่ะ ยกเลยยกเลยยกเลยมันแชมป์มันแชมป์
เฮ้ยเขาเฮ้ยเขาไม่มีลูกตุ้มหงอนไก่ เออจับมาดักอยู่มะ
เอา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 มันจับดม
เดทัสเดทัส สวย
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรเล่นแล้วไม่มีอะไรเล่นแล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน
มี Borrowed
เข้าบ้าน
มีไม้
Time
เข้าบ้านเข้าบ้าน
วีวี่ยา ยา
ที่มี Borrowed Time ที่มีฮิวไวจัดๆที่มีทุกอย่าง
อย่าอะไร
ที่มีที่มีไม่มีอะไร
พี่มีพี่มีขนมให้หนูไหม หนูหิว
พี่กินอยู่
ในตู้เย็นมีเกี้ยนขนมที่หยิบออกมาขอได้ไหม
พี่ปาหนูอยากกินอ่ะเรดเวลเวทอ่ะ
อืม เห็นขนมอะไรพี่ อยากกินอะไรนะวีวี่
ดิงดองนี่หว่า
เนทเนลเน็ต
เฮ้ย
เออ
นี่ออซีอิงออซีอิงชัดเจนกูแตก ออซีอิงนะครับ
แบบเขาเห็น เขาเห็นทุกๆคนแบบได้หมดเลยเหรอ
ใช่ออซีอิง
ใช่เขาเห็นเป็นออร่าเหมือนเหมือนไมเคิลดูดกระจกอะ
แอดแอดออง
เหมือนไมเคิลกระจกเลย
ทำไม
แต่มันแต่แต่มันระยะระยะมันจะ ต้องใกล้มากคือสิบหกเมตร
จอ สิบหกเมตรมันใกล้ขนาดไหนน่ะ
ก็คือผ่าน ผ่านกำแพงอะแค่นั้นเอง
แตกแล้วนะ
วีวีทันปะน่ะ
ไม่เป็นไรพี่หนูมีกาวให้
แตกแล้ว
อยากกินเรดเวลเวทหรอ
แตกแล้วครับ แปะเรียบร้อยลาก่อนเดี๋ยวเช็คแค่สีเลยนะ
โดนดึงขาแล้ว
พี่ยังไม่โดนแขวนนี่อ๋อโดนแล้วนี่นา
โดนไปแล้ว
แล้วอ้าว
โดนไปแล้ว
พอน่าจะอุ้มแบบแขวน
อ้าว
สีเหลืองเหรอ
ตั้งแต่ซีซั่นสองก่อน
ใช่เหรอลืมหรือเปล่าหรือว่าเก็บไว้หาเป็นมุม
ถ้าใจเรานิ่ง
เราก็จะ
ไม่จะบอกว่าลุกก่อนแพ้นะไม่ลุกกันแล้วสามคนอ่ะเรียบร้อย ไม่ killer มีคนแอบตามพุ่มไม้มีคนแอบพุ่มไม้พี่เห็นมีคนแอบพุ่มไม้ killer เห็นใคร
นี่แน่สมน้ำหน้า
เออนี่แน่นี่แน่แล้วใครช่วยกูล่ะ คนหนึ่งมีคนช่วยแล้วครับขอบคุณครับไปแล้วนะโอ้ติด Borrowed Time ด้วยขอบคุณครับไปแล้วนะบ๊ายบายพี่ตายแล้วนะ
ก็ตามใครอ่ะ
ตามพี่ตามพี่ตามพี่มีคนบล็อกให้อยู่มีคนบล็อกให้อยู่มีคนบล็อกให้อยู่ไม่ใช่ตามหัวเขียวไปแล้วขอบคุณครับ ตรงนี้เหลืองแล้ววะแต่ถ้าเหลืองยังไงพี่ก็ตายแล้ว
ท้องฟ้าสวยพี่ป่า
หน้าน้องเมกสวยจังเลยนะคะ ไปทำที่ไหนมาข่าวเชียว
จริง
อันนี้หน้ากากจากไมเคิลไมเคิลส่งมาให้
เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหจะโดดหน้าต่างเปไม้
เปเลยครับเมื่อกี้เปไปสองแผ่นนะแตกอยู่ดีเหมือนกัน
เทให้หมด
กินส้มกันไหมคะ
ไม่กิน
เราไม่กินอะไรเลย
หนูกินจะกินเรดเวลเวท
ชาเขียวก็อร่อยนะ
ได้หนูกินได้ทั้งสองอย่าง
ไปดีกว่าเขามีออซีอิงอ่ะแอบไปก็เท่านั้นอ่ะเห็นอยู่ดีเดี๋ยวไปไกลๆให้เลย
อุ้ยนี่มันคือส้มอะไรทำไมส้มเนื้อขาวจังเลยอ่ะมันกินได้แล้วเหรอ เขามาแล้ววีวี่ เขาไม่มาจริงเหรอวีวีปั่นตั้งแต่เครื่องยังไม่ติดจนเครื่องจะเสร็จแล้วนะ
เขาไม่มาหรอกหนูว่าเขาโซน
อืม
แบบนิ้งหน่องมาไม่รู้เลย ใครน่ะคุณเฟิงไปทายืนทำอะไรตรงนั้น ไม่ทันแล้วเนี่ยคุณเฟิง
ช่วยได้ช่วยได้
โอเครู้แหละไปยืนทำอะไร
ขอหนึ่งพันก่อนตายแล้วกันนะมามาแล้วมาเอาแล้ว
เขาเอาเฟิง
ใช่พี่ขอแต้มหนึ่งพัน
หนูไปช่วยได้หรือใครไปช่วย
ไม่พี่ช่วย พี่ไกลกว่าพี่ขอได้ไหมพี่พี่พี่จะตายแล้วพี่ขอ
พี่เอาพี่เอา พี่พี่พี่เอาไปเลย
พี่ขอ พี่ขอเดี๋ยวคิวให้มีคิวไปจัดจัดคิวให้ขอขอขอเลยเดี๋ยวตายแล้วขอเลย ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเอาหนูหนูไม่ได้ตั้งใจชี้
ไม่รู้พี่ขอขอบคุณครับไปแล้ว
หนูไม่ได้ชี้เขา เออ ไม่ได้ชี้ ไม่ได้ชี้คุณ อย่าโกรธ
เจอพี่นะ
เจอพี่เหรอ อ้าวมาใจมาตรงนี้ไปแล้วเหรอ
ใช่ พี่เปมายับเลยนะอ่าไม่เอาพี่เอาเอาใครไม่รู้แต่ไม่เอาพี่นะ
อาจจะเป็นหนู นั่นไง
ไม่
เป็นหนูจริงด้วย นี่แน่ว้ายสวิง
ไม่เมื่อกี้เขาเขาเจอพี่อะ เห็นมันวิ่งตามพี่แป๊บนึงแล้วหายไปไหนไม่รู้
ไม่ได้นี่หว่ามันหายตัวแล้วมองเห็นด้วย
ใช่ออซีอิง
เฮ้ยเขาโซลีไม่เอา ไม่เอา
ไม่นะโอ้โหคนนู้นเฉยเลย
เรียบร้อ ย โดนดึง
คนใดที่ถูกเจียว
ทำไมต้องหนูวะ แบบ
อือหือฟาดด้วยความโกรธ
เสียใจว่ะ หนูเสียใจมิกออกจะน่ารักขนาดนี้
อืมตัวกระติบเดียวทำกันได้ลงคอ
หนู หนูไม่ได้ชี้เขา
เดี๋ยวมาเร็ว
โธ่
มาเร็วขึ้นไปกับพี่จะดื้อทำไมเนี่ย
ไม่ทำไมบนมาเมื่อมาแถวนี้วะ ใช่มาหาพี่นะมาหาพี่มาหาพี่
ไม่โมลิแดงแน่เลย
มาหาพี่
เฟิงวิ่ง วิ่งทำไร
แมวมี
เฟิงไปไปปั่น
รวดเร็วและเก็งาน ไลท์ แล้วอะไรอีกอัน
เฟิงเขาไม่ยอมไปปั่น
หาเครื่องไม่เจอป่ะเขามาคนเดียวอ่ะ อยู่คุณเห็นปะ
สวยพี่
นี่มาเดียว
เขาอยู่กับเฟิง
โอเคพี่ฮิตตัวเองอยู่ อ๋อทำไมเราดูจอพี่วะเนี่ย
ทำไม
<laughs> กูหันไปดูเอาจอกูนี่หว่า
ทำไมหนูรู้สึกว่าเขาน่าจะมีโนวัน อุ้ยน่ะ
ไม่นะเฟิงไหนวะอ๋อนู่นอุ้ย พี่รอช่วย พี่รอช่วยเองพี่ตายแล้วพี่รอช่วยได้ มีออซีอิงใช่ไหมใช่ ออซีอิงนะ ตรงนี้แหละ ถ้ามันมาลงมายกเลยถ้ามันมาลงมายกเลยจังหวะนี้จังหวะนี้ อยู่อยู่ไหนกันทีเนี้ย ยกเลยก็ได้วะ
ต้องอยู่แถวเนี้ยแหละหนูว่า
สรุปเขามีโนวันไหมอ่ะ
นี่ไง
โอ้โห
อุ้ย
กันกันไว้ก่อน
ไปเฝ้าแล้วว่าเฝ้าแล้วว่าทำไงดีอะ ไม่ตามว่ะ
มีบอลเลอร์ทั้งคู่ไหม
พี่ไม่ไม่ไม่
ตาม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 
ตามมา
สวยพี่
สวยพี่
เดี๋ยวลากให้ช่วยหน่อยเดี๋ยวลากให้ไม่รู้ตามหรือเปล่านะ
พี่ปาเฟิงเฟิงเฟิง
เฮ้ยทำไมตัวเขากระตุกได้อ่ะ
เฟิง เฟิงกลัว
เขากลับมาเฝ้านะระวังนะ
เหรอ
เพราะเห็นไหมน่ะ
ออก ออกสองไหมถ้างั้นน่ะช่วยยากว่ะ
เฟิร์มินไม่มีแทงหลังด้วย
พับไม้ไปแล้วพี่พับไม้ไปแล้วด้วย เราไปทางหลังเหรอ
แต่มันไม่ใช่ระยะหัวใจอ่ะมันไอ้นี่อยู่ เฟิร์มินไม่มีแทงหลังพี่
ใช่แต่โมลิสีอะไรอะประเด็น
โมลี่เขียวโมลี่เขียว
แดงปะ เขียวมั้ง
เดี๋ยวพี่เปิดตู้ดีกว่า
เขียวแหละไม่งั้นเมื่อกี้เขาน่าจะตามพี่ไหม
ตามเฟิงหมินยับยับเลย
ได้ถ้าไม่เอา ไม่เอาพี่เฉยแล้วที่เอาพี่ก็ได้ที่พี่ที่ตายแล้ว
ใช่
ตามเฟิงหมินยับยับเลยอะแมวเด้งมาก
อะไรโอเคกำลังกำลังไปเปิดตู้
เฟิงหมินวิ่งแบบ <laughs> ไม่รู้ทิศทางแล้วตอนนี้
ไม่ไม่พี่พับไปประมาณล้านแผ่นนี่แกแต่พับร่อนเลยนะ
เฟิงเข้าไม้ข้างหน้าพับทันไหมนั่นน่ะทันไหมทันไหมทันทันทันเออสวย
สวย
ประตูถนนกำลังเปิดเอ๊บเดี๋ยวนะประตูไม่เสร็จนะ อย่าเพิ่งมาได้ไหม ผีอยู่ไหนวะอ๋อเจอผีแล้ว
มันไล่เฟิงหมินอยู่พี่
คิดติดเลยแล้วกัน ไม่ทันวะก็ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวลากเฮ้ยสวัสดีครับเปิดเปิดให้หน่อย อย่าเดี๋ยวพี่ไปเปิดเก้าเก้าฝั่งนู้นเปิดบานเปิดบานนู้นต่อให้หน่อย มันยังไม่มันบานนู้นยังไม่เก้าเก้านะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บอกก่อน
เฮ้ยเขากลับมาเอาประตูเขากลับมาตรงประตูนี้
ที่ตัวเองอยู่
เขาอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ โอ้แทงหลังแทงหลังถ้าไม่แดงอะแทงหลังได้
ไม่มีไม่มีไม่มีโมลี่โมลี่เขียวโมลี่แดงโมลี่
เฮ้ยโมลีโมลีแดง
โอ้โห
แดงออก
พอพีทออกคุณพีทออกออกได้หรือไม่ไปก่อนนะเปิดละ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยประตูนั้นโมลี่แดงโมลี่แดงโอ้โหเฟิงหมินโคตรสวย
แดงว่ะ ทำไมไม่ฆ่าพี่แต่แรกวะตายแล้วก็ฆ่าพี่อะแตกแต่แรกเลย
ความจริงมันตัดกำลังได้ตั้งนานแล้วนะแต่มันก็
ออซีอิงหรือเปล่าพี่ว่าใช่อ่ะพี่มั่นใจจัดๆเลยออซีอิงอ่ะ ดูก่อน
ใช่
ออซีอิงเหรอ ใช่เฉยเลยยังอ๋อใช่ใช่เห็นละโอ้ทำอ๋อเข้าไตก่อนนี่หว่าเร็วดูได้เร็วกว่า อ๋อเออออซีอิงจริงเนี่ยเรียกออซีอิงอันที่สองเนี่ยเรียกออซีอิง
ใช่
ต่ออีก
เห็นออร่าเลยอะ
อีกอันหนึ่งเรียกว่า